จะไปซื้อซื้ออะไรนะ
ซื้อ
เดี๋ยวเราไปซื้อเม็ดบีด
เราจะไปซื้อ
ไปใส่น้ำให้มันพองๆ รู้จักไหมเม็ดบีด
เอาไปใส่
เม็ดบีดเม็ดเล็กๆกินไม่ได้นะครับ
เอาไปใส่
แต่ว่าสีสันสวยงามน่ารัก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอยู่ที่ไหนนะ ตามหาร้านที่ขายเม็ดบีดก่อน อุ้ย อุ้ยทำไมมาในป่าล่ะ อุ้ย เดี๋ยวเราจะเจออะไรรู้เปล่า
แม่ดูสิ
ดูอะไร เฮ้ย Siren Head ใช่ Siren Head ไหม นี่จะเป็นนกหวีดผีเสื้อ สีสวยงามมากเลย
แล้วดูมันบินได้
ไหนมันบินยังไง ว้าว ตอนนี้เราก็ได้เรียงตามสีแล้วนะคะสวยงามมาก
พอเหยียบขยับก่อนครับอ่านั่งลงนั่งลง
พี่แจ๋ว
เลย
เออนั่ง ลง
pop it
นี่ใช่ไหม
pop it bead อ่า
เอาวาง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า วันนี้เดี๋ยวเราจะพาน้องๆขี่รถไปเที่ยวชมหมู่บ้านกันนะครับ ดูสิ เย็นดีไหมครับ เย็นดีไหมพี่ก้าว
ดีดี
น้องสองเย็นดีไหมคะ
ดี
พี่ตังเย็นไหม
ก็ตามมา แม่ก็ตามมา
อ่า มีรถตามมา
ตามมา
ค่ะ อ่า
ตามตามมา
เดี๋ยวเราจะไปดูอะไรบ้างไปดูสิ เดี๋ยวเราจะไปชมอะไรบ้าง ดูดูดูพี่ขี่จักรยาน มีพี่ขี่จักรยานมาด้วยนะ
อันนี้ก็ตามไป
จักรยานรูปอะไรครับ
พยายามจะไปเดอร์แมน
เดี๋ยวพี่ขี่สไปเดอร์แมน
แมนด้วย
อ่า
ดูใหม่นะไอ้ไก่เอาไปเลย
ดูดูฝนจะตกไหมเมฆเต็มเลยเมฆฝนจะตกไหมครับ
ไม่ฝนตก
อ่า ตอนนี้มาถึงที่ไหนแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อซื้ออะไรนะ
ซื้อ
เดี๋ยวเราไปซื้อเม็ดบีด
เราจะไปซื้อ
ไปใส่น้ำให้มันพองๆ รู้จักไหมเม็ดบีด
เอาไปใส่
เม็ดบีดเม็ดเล็กๆกินไม่ได้นะครับ
เอาไปใส่
แต่ว่าสีสันสวยงามน่ารัก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอยู่ที่ไหนนะ ตามหาร้านที่ขายเม็ดบีดก่อน อุ้ยทำไมมาในป่าล่ะ อุ้ย เดี๋ยวเราจะเจออะไรรู้เปล่า ดูซิทุ่งนาโอ
น้ำดิ้น้ำน้ำ
อะไรนะครับ
น้ำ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 
น้ำข้างหลัง น้ำอยู่นานน่ะ เห็นไหม
แม่ดูสิ
ดูอะไร เฮ้ย Siren Head ใช่ Siren Head ไหม
ใช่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 
ดู Siren Head จะตามเรามาแล้ว
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไปแล้วไซเรนเฮดหายไปแล้วไม่มีแล้วน่ะ
แล้ว
ไม่มีแล้วครับ
ไม่ใช่ไซเรนเฮด
อุ้ยดูทุ่งนาที่มีน้ำด้วย
ไม่ใช่ไซเรนเฮดแม่ไซเรนเฮด
ไหน ไซเรนเฮดมาอีกแล้วเหรอ อยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่มี ไม่มีอ้าวมาอีกแล้วไซเรนเฮดไปเร็วๆ หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วเดี๋ยวไซเรนเฮดก็วิ่งตามมา มีไหมมีไซเรนเฮดเนี่ยอุ้ยนั่นไงไซเรนเฮด
ไปแล้ว
นี่นี่นี่เห็นแล้วเงียบเงียบไว้เงียบเงียบไว้ เดี๋ยวไซเรนเฮดจะมาเดี๋ยวไซเรนเฮดจะมา
ไปแล้ว
นั่นไงตามเรามาอีกแล้วนะเห็นไหมไซเรนเฮดอยู่ข้างหลังน่ะเห็นไหมนู่นสูงๆอ่ะไซเรนเฮดเห็นไหมคะ นั่นไงเห็นไหม ว้ายเดี๋ยวไซเรนเฮดจะมาหาเรารีบไปรีบไปรีบไป รีบไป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  นั่นไงเห็นไหมล่ะ
แต่เด็กๆจะเป็นอย่างนี้มันจะจับโกนมันก็จับ
ไซเรนเฮด ใช่ไซเรนเฮด ไปแล้ว bye bye ไซเรนเฮดสิ bye bye ไปแล้วไม่มีแล้วหายไปแล้ว หายไปแล้วครับ นี่ไงเรามาเจอ ร้านขายเม็ดบีทแล้วอ่ะ เดี๋ยวรอตรงนี้นะ
อันนี้ก็จะเอาเบ็ดบีแบบนี้นี่เอาเบ็ดบีอย่างนี้
ไหนเม็ดบีทนะ นี่เม็ดบีท ถุงละห้าบาทอันนี้มีอะไร อันนี้มีไดโนเสาร์ด้วยเอานี่เอาสามถุงก็พอ
แม่ก็อยากแม่ตัวนี้มีกุ๊กแก
หนึ่ง
แม่ก็อยากได้กุ๊กแก
อ่าเอาตุ๊กแกอ่าเอาไปด้วยอ่ะสอง
เอ้ยจ้า
อ่ะน้องสองก็เอา
แม่ครับหนูอยากได้อันนี้หนูอยากได้กุ๊กแกหนูอยากได้บู
อ่าพอแล้วพอแล้วปะอ่าน้องสองได้แล้วนี่ เออเอามา
แก เอ๊ะ
อ่าพอแล้วปะนี่น้องสองได้แล้วนี่
แม่ปู
ได้แล้วค่ะไป
แม่คะอยากได้
ไหนมาดูซิได้อะไรบ้างเอามาดู
แม่เอ๊ะอยากได้รูปผีเสื้อเรือ
จับเอาครับ
ไหนจะเอาอะไร
ดึงเอาหนึ่ง
เอาสีม่วง
อ่าเอาสีอ่าดึงเอา
แม่
น้องก็เอาไหม
พี่เอาผีเสื้อไหม
ตุ๊กแก
ผีเสื้อเอาไหม
เอา
เอาให้น้องสองอันหนึ่งด้วย
เอารูปแบบนี้กูแล้วก็
เออเอาเอาพอแล้วมามาไป
อ่าไปไปจ่ายตังค์ทีนี้อ่าถือให้ไปให้
น้องสองพอแล้วครับน้องสอง
พอแล้ว เอาไป ไปจ่ายตังค์ก่อน อ่า ไหนได้อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านนะคะแกะอย่าเพิ่งแกะรอไปถึงที่บ้านก่อน
แม่รู้นะ
เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านนะคะ ไปแล้ว
แล้วก็มันจะดูนะ
อ่ะจับดีๆจับดีๆ ไหนมาดูซิได้อะไรมาบ้างครับ
ลูกผีเสื้อลูกผีเสื้อ
ผีเสื้อ
โอ้โหอะไร
ไหน
โอ้โห
ไหนมาดูซิ
แล้วแม่ดูกระเป๋าได้
อ่าไหนไหนน้องก้าวเป่าให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่จะเป็นนกหวีดผีเสื้อ สีสวยงามมากเลย
แม่ดูมันบินได้
ไหนมันบินยังไง ว้าวอ่ะพี่ตังบินได้ไหม ทำบินได้สิ บินแบบนี้
มาดูมันเป็นเราทำแบบนี้ได้
นี่เราได้ผีเสื้อ
จะอะไรอีกชื่อแม่พี่จะแม่ดูเขาเป็นแบบนี้ได้
นกหวีดผีเสื้อมานะครับ ไหนเขาเป็นแบบไหนครับ
ก็เป็น
ไหนเขาบินแบบนั้นเหรอไหนเป่าดูสิ เป่าอีกที อู้เสียงดังจัง ไหนพี่ตังเป่าดูสิ ไหน อ่ะยืนข้างๆกันเป่าดูสิ ยืนไปยืนใกล้ๆกัน
ใจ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 
เราจะมาดูน้องสองได้อะไรคะ
ใจไหน
นี่น้องสองก็ได้เม็ดบีด เดี๋ยวเราจะเล่นเม็ดบีดกันนะคะเพื่อนๆอ่ะนี่มีเม็ดบีด
ใจ
มีปูด้วยนี่ปูมันเป็นยังไง เดี๋ยวอย่าพึ่งปู เดี๋ยวเราจะทำให้เพื่อนๆดูอีกที ไหนมีไดโนเสาร์ด้วยนะที่เราซื้อมานี่
กุ๊กแก
เอ้ยตุ๊กแก เอ่อตุ๊กแก อ่ะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำให้เพื่อนๆด
แกอยากูได้กุ๊กแกมีปลาด้วย
ฮะ
ปลา
ไม่ไม่ใช่ปลาครับ นี่ครับ
นี่ ไม่บีบพี่หนึ่ง
นี่ไหนเม็ดบีดน่ะ
นี่ไง
เยอะเลย
แม่ไม่บีบเยอะ
อ่าเม็ดบีดเยอะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
นี่ไป
เดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำ
ไปด้วย
เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมาใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับ
ป้าแบบเอามา เอาป้าแบบเอาอ่างมาให้อยู่เลย
ไหนดูสิ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง เราได้เม็ดบีดมาแล้ว เดี๋ยวเราไปใส่น้ำกันนะคะเพื่อนๆ อ่ะใส่น้ำหน่อย ขอน้ำหน่อย
ฮะ
อ่า เดี๋ยวใส่น้ำนิดนึงดูก่อนว่าจะพองไหม อ่า เดี๋ยวเราเราดูแป๊บนึงนะคะ พักไว้สักหน่อยก่อน เดี๋ยวให้มันดูก่อนว่าจะเป็นยังไง ว่าจะพองตัวเร็วไหม อ่า เดี๋ยวเรารอก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยเล่นนะ เข้าใจไหมครับ
เสือดาวลูกผีเสื้อ
ครับ เดี๋ยวค่อยเล่นนะครับ เดี๋ยวกลับมาแป๊บนึง เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวเราเอามาให้เพื่อนๆดูอีกทีตอนที่พองแล้วนะครับ
เสือดาวลูกผีเสื้อ
เดี๋ยวเริ่มพองแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่สีสวยงาม อ่า เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะกลับมาดูอีกทีตอนที่โตแล้วนะครับ สีสวยมากเลย ดูสีสีสวยงามมากเลย ตอนนี้เม็ดบีทของเราก็เป็นลูกใหญ่แล้วนะคะ เพื่อนๆดูสีสวยงามมากเลย ดูสิมีหลายสีมากเลย
แม่ดูสิมันมี
ว้าว
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่ง
นี่ดูสิอู้หลากสีมากเลย
ไม่เลยอ่ะ
สวยไหมคะ
อืม
อันนี้เสืออันนี้มี
สวยไหมคะ
สีม่วงด้วย
ครับ
มีสีม่วงด้วย
อ่า เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามี pop it นะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องๆเรียงตามสี ดูว่าสีมันมีสีอะไรบ้าง สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีฟ้าสีม่วง
อืม
นี่ ให้เอามาเรียงตามสีใส่ตรงวงกลมเลยนะคะ อ่า เริ่มเลย
เอาเรียงสี
อ่าเรียงตามสี
หนูจะ
<laughs> สีค่ะ
อ่ะ น้องสองได้สีอะไรคะ
สีม่วง
อ่า
อ่าสีม่วง
พี่ตังได้สีม่วง อ่า ใส่ ให้เต็มตามสี pop it นะคะ
สีเขียวค่ะ น้องสองสีเขียวค่ะตรงนี้ค่ะ
น้องสองสีเขียวไปใส่ตรงไหนคะ
ตรงนี้ค่ะสีเขียวนี่น้องสอง
สีม่วง
อ่าใส่เลย
น้องสอง
เรียงตามส
น้องสองสีเขียวค่ะเอาน้องสองเอาลงไปแล้ว
ี สีใสไม่มี พี่ตังไม่ต้องเอามาใส่ครับ
อันนี้ไม่มีค่ะอันนี้ไม่มีค่ะ
อ่า เลือกตามสี อุ้ย สีม่วงเต็มแล้ว
ไม่ใช่สีฟ้า
สีม่วงนี่ครบแล้ว นี่สีม่วงครบแล้ว
มามา น้องมินจุงมาดูครับ
สีฟ้า
มาน้องมินจุงมาดูเร็ว
อันนี้มันคนละสีครับ
มาดูเร็ว
คนละสีครับพี่ดังอันนี้
มาเร็ว นี่มา มา
นี่สิ
เอาเอามันสีตรงกันสิครับ
สีตรงกันค่ะ อ่า เรียงให้สวยๆ โอ้
สีม่วงอีกแล้ว
ดูว่าจะครบไหม อุ้ย สีม่วง สีม่วงเต็มแล้วน้องสอง
อ้าวสีม่วงสีฟ้าโอ้ยไปไหน เอ๊ะดูนะ ตามสีกันสีเขียว
เออเอาตามสีครับ
เอาตามสี
ทั้งสองก็มาตามสีนะคะอันนี้สีอะไรคะ สีเหลือง
ตรงนี้แม่ปีแม่ปีไปเจอแล้ว
สีเหลือง
ไหนครบยัง
อันนี้สีแดง
เอาพี่ตังไปไหน พี่ตังมาต่อมาทำกับน้องแล้ว
นี่สีแดง
ไหนได้ไหม
ใช้สีเขียว
อ่า
เอาน้องสองสีเขียวค่ะ
น้องสองอย่าทำมั่ว น้องสองอย่าทำมั่วค่ะ อ่า
พี่ตาเอาเสร็จตรงนี้ครับ
เดี๋ยวแม่หาช่วย
อ่าตัวไหนมันหล่น
สีอะไรยังไม่เต็มสีฟ้า เอาสีฟ้ามาใส่
สีเหลืองครับพี่เก้าพี่ตังเอาสีเหลืองครับ
นี่สีฟ้า
สีเหลือง
อ่ะสีฟ้ามาใส่ นี่นี่สีฟ้า
สีดี ก็ได้แล้ว
เออสีเหลือง
อุ้ยหล่นเลย
สีเหลืองอีก
นี่สีฟ้าเออ สีฟ้าครบแล้วครับ ต่อไปเอาสีเหลือง สีเหลืองยังไม่ครบ
พี่ พี่ตังอยู่พึ่งอันนั้นครับ
สีเหลืองยังไม่ครบ
สีเหลือง
หาสีเหลือง หาสีเหลือง
สีส้มด้วยครับ
สีเหลืองได้ยัง สีเหลืองครบหรือยัง
สีเหลืองครบแล้ว
สีสี
นี่ตรงนี้ผิดผิดผิด ตรงนี้ผิดสีม่วงเอาสีม่วงออก
สีส้ม อ้าว
แล้วนี่นี่เอานี่สีมันนี่เอามันไม่ใช่
ผิดผิด
เดี๋ยวจะเพิ่งอย่าเพิ่งครับ
อย่าความลง
นี่สีมันผิดนี่อย่าเพิ่งน้องสองเพิ่งเอามาใส่ค่ะ
อืม
อันนี้สีอะไรนี่
โอ้
สีแดงนะนี่
ก้อนดอกใหญ่เลย
นี่สีม่วงก็ผิดสีม่วงตรงอยู่สีฟ้าน่ะลูกนึง
อันนี้สีส้มสีส้ม
อ่าสีส้มใส
อ่าสีส้มใส่เอา
สีส้ม
เอาขึ้นมาทีละอันครับ
เอาสีส้มด้วย เอา
ทั้งสองมัน อ้าวเสร็จโอเคแล้วอันนี้ยังไม่
ไหนครบหรือยัง
สีส้ม
นี่ตรงนี้สีแดงนี่เอาสีส้มมาใส่ผิดผิดผิดเอาออก
สีสี
เอาสีส้มออกก่อน
ดีตาสีส้มก่อน
อ่าเอาสีแดงใส่ครบหรือยัง
ดิ้งพุ่งนั่น
ไหนครบหรือยัง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำครับ อย่าเพิ่งทำครับผมเอาครบแล้วครบแล้วเอา
ไหนอุ้ยหล่นลงมา อ่ะมาดูครบแล้วเดี๋ยวเราจะอุ้ยเหลือนี้สีฟ้าสีฟ้าอีกลูกนึงสีฟ้า
เอายัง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 ซอน เอาสีส้มสีส้มที่กัน
สีฟ้า
ยังไง
สีฟ้าครับ
ยังไงโอ้อย่าอย่าคนอย่าคนอย่าคนนี่คนออกมาดอก
เมียสิ ส้มสีส้ม
เดี๋ยวนะ เอาไปมันอยู่ใส่ละครั้ง
อ่าตอนนี้เราก็ได้เรียงตามสีแล้วนะคะสวยงามมาก
พอเหยียบขยับก่อนครับเอานั่งลงนั่งลง
พี่แก้ว
เลย
เออนั่ง ลง
pop it
นี่ใช่ไหม
pop it bead อ่ามีสีอะไรบ้างอ่าชี้ให้เพื่อนๆดูสี
เอาวางลงค่ะเออนั่งลงค่ะอ่ะเช็ดอ่าน้ำจุ่มมาแล้ว
สีสี
ไม่ไม่เอาครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ม่วงสีม่วงสีเขียว
สี
สีเขียวสีเหลืองสีแดง
นั่นอันอย่าทำครับทำดีๆครับ อ่าเสร็จแล้วภารกิจของเราวันนี้ อ่าเดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนไปเล่นลูกเม็ดบีดก่อนนะครับอ่าบ๊ายบายก่อนครับ อ่าบ๊ายบายเร็วหันหน้ามา
บ๊ายบา
บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามให้น้องเก้าน้องสองด้วยนะคะ
ย
พอแล้วครับ
ไม่บีไม่ที่นี่ทำไม
ฮะ
ตู้ไม่บีตู้
ฮะ